ว่าไงอีเซน
ฮัลโหลเต้ย กูท้องว่ะ
เฮ้ย พูดเหี้ยอะไรกับเมียกูวะ ไปกลับโต๊ะ
สัตว์ เมียมึงแหละปล่อยกูเอง ควายเอ้ย เชื่อไหมมึงพูดอย่างนี้วะ กูเป็นเพื่อนมึงนะเว้ย
ก็กูไม่เคยท้อง มึงจะให้กูทำยังไงวะ แค่นี้ก่อนนะมึง กูจะรีบไปเรียนแล้ว
Don't you need that I'm gonna stand this world? ฉันเป็นทอมนะแม่ I'm not gonna feed it. I'm gonna take it out.
มึงเจ๋งมากเหรอ เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนทอมให้เป็นเธอเอง
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันโทษใครไม่ได้เลย นอกจากตัวหนูเอง ที่เรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้น ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ หนูจะไม่ทำตัวแบบนั้นเลย แต่ตอนนี้หนูเสียใจ หนูเจ็บปวด หนูต้องทนทุกข์กับปัญหานี้คนเดียว หนูไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อไป หนูอายเพื่อน หนูอายทุกคนที่เขารู้จักหนู ถ้าพวกเขารู้ว่าหนูมีลูก จากการถูกข่มขืน หนูคงไม่สามารถไปสู้หน้าใครเขาได้อีก กับปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ หนูหมดหนทาง หนูไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนจริงๆอะแม่ แม่ หนูขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอโทษที่ทำให้แม่เสียใจ ขอโทษที่ทำให้แม่ไม่ได้เห็นหนูใส่ชุดครุย ยืนถ่ายรูปรับปริญญา เหมือนลูกคนอื่นๆเขา ขอบคุณที่แม่รักหนู หนูรักแม่มากนะ